อำเภอรพสตของกมลาไสย ที่เป็นทีมประเมินนะครับ พร้อมกับทั้งให้คำแนะนำกับทีมผู้รับการประเมินนะครับผมคิดว่าวันนี้ได้ข้อคิดที่ดีนะครับ ขอบคุณทางพี่เลี้ยงฝั่งทางโรงพยาบาลสามชัยนะครับ ที่มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็มาให้คำชี้แนะไม่ทอดไม่ทิ้งการดูแลกันเพราะเป็นบริการที่เป็นร่วมกันนะครับขอบคุณท่าน สาธารณสุขอำเภอนะครับ ที่ได้พา น้องๆทีมงานทุกรพสตมาช่วยกันเตรียมการรับการประเมินครั้งนี้นะครับ ขอบคุณท่าน พิเชษกับทีมงานนะครับ ที่ได้ รับการต้อนรับนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางผู้ประเมินนะครับ ผมเองก็จะได้เอาข้อสรุปทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับ ไปสรุปแล้วก็ให้การรับรองเพื่อให้พวกเราได้ผ่านประเมินนะครับ ผ่านแล้วเราก็รักษาคุณภาพให้มันต่อเนื่องตามหลักการบริหารคุณภาพต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้มั่นอกมั่นใจ เราเองก็จะได้ยกระดับพัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับ คุณค่าทั้งหลายก็จะตกที่ประชาชนให้มีสุขภาพดีและมีอายุยืนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ